รถแบบไหนที่สมควรพ่นกันสนิมนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ สมควรพ่นน้ำยากันสนิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่าก็สมควรพ่นกันทั้งนั้นนะครับทำไมต้องพ่นนะครับ เพราะว่าช่วงล่างรถของเรานะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ เราไม่ค่อยได้ไปดูเลยนะครับ เราขี่ลุยฝนลุยน้ำลุยดินลุยโคลนมานะครับ ปล่อยทิ้งไว้นานๆนะครับไม่เกิดสนิมแน่นอนนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ผมบอกว่าพ่นกันสนิมช่วงล่างไว้ดีกว่านะครับ ดีกว่าปล่อยให้สนิมกินผุกินพังแล้วค่อยพ่นนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ว่าช่วงล่างของรถเรานะครับ ไม่ได้ดูแลไม่ได้ก้มไปเช็คเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราพ่นน้ำยากันสนิมที่บริษัท md Clinic นะครับ เราจะดูแลกันยาวๆ ห้า ปีกันเลยนะครับ เข้า service ปีละหนึ่งครั้งนะครับ แสดงว่าสภาพของรถเพื่อนๆนะครับ จะอยู่คงสภาพแบบนี้อีก ห้า ปีกันเลยนะครับ ยังไงก็มีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ฉะนั้นเลยนะครับ ผมบอกว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ยังไงก็ดีกว่าเสมอนะครับคันนี้นะครับเลือกพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมนะครับเพราะว่าการพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมก็เป็นงานพรีเมียมเหมือนกันนะครับเราจะสปาช่วงล่างแบบเต็มระบบให้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบสนิมแดงตามเกียร์ตามหรือว่าจะเป็นปั๊มเบรกหน้าอะไรนะครับเราจะเอาคราบสนิมแดงออกให้หมดเลยนะครับเพื่อนๆดูครับมาที่นี่นะครับได้มากกว่าพ่นกันสนิมแน่นอนนะครับยิ่งรถเก่าๆนะครับก็เหมือนกับการที่เรามาฟื้นฟูสภาพช่วงล่างนะครับจากรถเก่าๆให้กลับมาดูดีดูใหม่อีกครั้งนะครับดูครับงานที่นี่คือเนียบจริงๆนะครับ md Clinic ก็เรามีสามสาขานะครับสุราษฎร์ธานีหาดใหญ่และก็กรุงเทพพระรามสองนะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าสาขานั้นได้เลยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับการที่พ่นสภาพเดิมโรงงานกับพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมแบบนี้แตกต่างกันก็คือนะครับการพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมนะครับตรงพื้นรถนะครับเราจะพ่นสีดำไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพเดิมโรงงานนะครับตามพื้นรถ body รถตัวถังรถนะครับเราจะพ่นน้ำยากันสนิมสีใสให้นะครับนี่แหละคือข้อแตกต่างนะครับบางคนนะครับก็อยากจะพ่นกันสนิมแต่ว่าอยากจะคงสภาพเดิมโรงงานไว้นะครับก็เลือกพ่นแบบสภาพเดิมโรงงานนะครับราคาจะสูงกว่าพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมแบบนี้นะครับดูครับถ้าพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมแบบนี้ตามพื้นเลยนะครับเราจะพ่นสีดำไว้หมดเลยนะครับแต่ว่าตามหัวน็อตตามเกียร์ตามท่อไอเสียนะครับเราก็ห่อข้อหุ้มไว้ให้นะครับมันก็สวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวจะนึกภาพไม่ออกนะครับว่าพอเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับตามโช้คอะไรก็ห่อให้ก็ปิดให้หมดเลยนะครับตรงไหนที่มีสนิมนะครับที่ md Clinic เราก็ขัดสนิมบอกให้แล้วก็จะใช้น้ำยาหยุดสนิมให้ด้วยนะครับตรงไหนผิวไม่สวยเราก็ต้องเคลียร์ผิวก่อนนะครับและนี่ก็คือหลังจากที่พ่นกันสนิมแบบพื้นดำพรีเมียมเสร็จแล้วจะอยู่แบบนี้นะครับและนี่ก็คือเรียกว่าพ่นกันสนิมแบบพื้นดำพรีเมียมนะครับดูครับคงสภาพสวยๆไว้แบบนี้อีกห้าปีกันเลยนะครับเพื่อนๆคิดดูว่าจะคุ้มไม่คุ้มนะครับฉะนั้นแล้วนะครับไม่ต้องลังเลนะครับใครมีรถก็รีบออกเข้ามาพ่นกันสนิมดีกว่านะครับเราซื้อรถมาคันหลายบาทมากนะครับจ่ายค่าป้องกันสนิมป้องกันช่วงล่างนะครับแค่หลักพันยังไงก็คุ้มกันใช่ไหมครับมาพ่นกันสนิมที่ md Clinic นะครับเราจะแถมล้างสีรถให้ทุกคันเลยนะครับไม่ว่าจะพ่นแบบพื้นดำพรีเมียมหรือว่าพ่นสภาพเดิมโรงงานนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับผม